สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องลำพูนนะคะ มาเยี่ยมน้องลำพูนอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้หญ้านะคะ ได้หญ้ากับกล้วยนะคะ มาให้คนสวยของเรา ตั้งแต่คุณแม่มาถึงนี่ยังเห็นกินไม่หยุดเลยนะคะนี่ กินหญ้าเก่ง เริ่มอ้วนแล้วนะคะ กินหญ้าเก่งเริ่มอ้วนแล้วค่ะนะ ยังเต้นเหมือนเดิมโยกเหมือนเดิม ใช่ไหมลูก โอ้ มาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว เห็นน้องลำพูนกินแล้วก็ ชื่นใจนะคะ ชื่นใจ เมื่อก่อนกินหยิบแล้วก็วาง หยิบแล้วก็วาง ตอนนี้แบบว่ากินดีกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ กินเก่ง พอเห็นหญ้าเขาเห็นหญ้าเขามองตามแล้วน้ำลายไหล <laughs> หญ้าใบข้าว <laughs> ของหนูก็สวยลูกของหนูเต็มเลยนน ทั้งใบข้าวทั้งหญ้าลำ พี่บาสเอามาให้เยอะเลย กินเยอะๆนะ จะได้แข็งแรง กินไปเต้นไป กินไปโยกไป จะได้กินได้เยอะๆเนาะหนูเนาะ เริ่มอ้วนแล้วนะคะ เก็บกินให้หมด เดี๋ยวเขาจะหมดเวลากิน ก็ ทีนี้ให้กินหญ้าถึง 11 โมงนะคะ 11 โมง เพิ่มมาอีก1 ชั่วโมง จากเมื่อก่อนกินถึงเขาให้กินหญ้าถึงแค่ 10 โมงนะคะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 11 โมง เพิ่มเวลาให้นะคะ <laughs> ทีนี้กินเป็นเวลา นมเริ่มออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณมีน้องได้ประมาณ ขึ้นเดือนที่8นะคะ เดือนที่8แล้วค่ะนะคะ น้องลำพูน โอ้ มาจ้าก่อน วาย ขอให้หนูแข็งแรงแข็งแรงเด้อ เก็บกินก่อน เก็บกินก่อน ยังเหลือเยอะอยู่เลยลูก เก็บกินหน่อย ยังไม่ได้ใส่แยงนะคะ นู่นค่ะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพื่อนๆแต่งตัวแล้ว น้องลำพูนยังไม่ได้แต่งตัว เหงาเลย เนาะเมื่อก่อนก็จะอยู่คู่กัน เหงาเลยนะคะ ตอนนี้ทิพย์ไม่อยู่แล้ว เมื่อก่อนอยู่คู่กันกับทิพย์นะคะได้กินหญ้าด้วยกันอยู่คู่กัน ขึ้นลง ของคอไปมาด้วยกันตอนนี้อยู่คนเดียว เหงาไหมลูกเหงาเนาะพี่ทิพย์ไปสบายแล้ว พี่ทิพย์กับดาวช้างไปสบายแล้วอ๋อหนูก็แข็งแรงแข็งแรงนะ เก็บกินหน่อยแล้วเก็บกินหน่อย เก็บก่อนพี่บาสไปตัดหญ้ากว่าจะได้ เก็บกินก่อนลูก กินเยอะๆจะได้แข็งแรง จะได้มีแรง <laughs> เมื่อก่อนจะแลดูคึกคักกว่านี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มนิ่งนะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะคะนี่ ใช่ไหม ค่ะนะคะ ฝากกดติดตามฝากน้องลำพูนด้วยนะคะแม่แม่จ๋าฝากช่องเล็กๆของเราค่ะครอบครัวสามสาว นะคะ น้องลำพูนนะคะ แล้วก็มีพี่บุญมีน้องดอกเหมยนะคะสามสาวนะคะ ฝากน้องๆด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เออ